โอ้ยมาเลยเหรอ
ไม่บอกมอง
ไม่มาแล้ว
มาปิดเบี้ยกันเลยเนาะ
ไม่ได้เอาไม่เอามาจ่ายไปเอากับข้าวมัน
ไม่งั้นนะพามากินลาบเลย
เรียบร้อยเลยอีบ่
โอ้แม่ว่าตั้งมา
อย่าแร่แม่แต่โรซี่มัน
เนี่ยพื้นที่กว่าป้าใต้ดีวะพื้นที่บ้านนี่
ตัวมา
เอวเราไปตาย
ตั้งนี่ไปไหนเลยว่า
เป็นเรื่อง
นั่นเลยว่าอะไรเลย
เดี๋ยวไม่ยามันจะแท็กใจตุ้งป้ายใจตุ้งป้ายมาเนี่ยค่ะแต่
อืม
เดี๋ยวว่า นี่ไงนี่โต๊ะนี่ไง
รถเลย
หนัง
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 มาบ้านเราตอนได้แล้วใช่ไหม
เอ๋บ้าเหมือนกันนะ
เหลเหล อะไรแรงตา
เล่นละ
กินล่า ล่าการาเกต กินหมูปากยุ่มเยี่ยมมาเดียว
ให้แม่เตาเซลฟี่น่ารักน่ารักคิด
กินล่า ลากอบการะเกด
ไปแล้วว่าลุงนู้
ว่างๆมากินนะ
เออแล้วมู่ไปซึ่งกี่โมงเอ้า
8 โมง
เออซึ่งไปปันไปเลย
ปอนเลยปอนเลย
เออว่างๆก็ไปกินนะแกไปแล้ว แกไป
อยากแกไงตา มาก็มาตา
แกก็แล้วแกก็แล้ว
เออ
ถ้าว่าไม่กี่วันที่นี่มาพี่มึงครับ
กินข้าวไปยังอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปหาจ้องไงเดี๋ยวไปหาจ้องแต่งงานไง
ส่งนะ
อ๋อ19นี่ไง
เดี๋ยว
ส่ง
เออว่ะ
อืม
เออมาตา
เดี๋ยวพบกัน
มาตามาตา
ตูนไปเนี่ยตูนไปเนี่ยตูนไปเนี่ย
ไปเลย
ตูนไปไหนตูนไปไหน เด็กไปไหน
อยู่เนี่ยหนังเล่นอยู่นี่
นั่นเด็กดิ
จะได้
นี่กำกลองไปเลยเด็กดิ เนาะเออเออเออ โอ้นางเลื่อยจังเนาะ นางเลื่อยก็เล่นจัง
อาจารย์
เล่นไปเล่นมันมันไปหรอกแค่หนังสือไปตามมันเล่นของมัน
เออไม่เล่นนะ
เล่นไก่เล่นมันตอนนี้
อ๋อต่างคนต่างเล่นกันเลย
อืม
ตอนเราอยู่เจ้านั่นเราอยู่เจ้านั่นเออ
อืม
กินกันจังล่ะได้เหรอล่ะตามมือ
ว่าก็ปากยุ่งแย้มแล้ว
ใกล้หลายวันเนี่ย ใกล้หลายวันเลยคือมึงรู้ว่าตา
เดี๋ยวไม่ปล่อยก่อนไม่ปล่อยก่อนแม่
อยู่นี่ตามึง
ไม่ได้เมต้าไม่ใช่หน้าที่ของเมต้านังนังนังอ่านังนังนัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยด้วย
ไม่มาตีแล้ว
เออเออเออ
ต้องมวน
หน่วยเดียวใช่ไหมเอาหน่วยเดียวใช่ไหมเมต้า
โอ้มาตา
เอาหน่วยเดียวไหมอ่ะ
โมกเลยเอออย่าไปยุ่งไงนั่นมานี่มานี่เขาอีก
ก้อยกันอย่างก้อยอะไรนะ เอาบะปิดเปิดแล้วนี่
ฟาดนะย่าฟาด
ไอ้ควันเบลมาดานใช่ไปก็นายอยู่กับสารตั้งตุ้งมัน
นางก้อนเมต้านางก้อน
ไอ้มันไม่เป็นแต่ตรงนั้น
มาตรงนี้
เดี๋ยวมาตรงอื่นก็มี
เดี๋ยวแร่ตรงอื่นก่อน ตรงนี้มันสวย เดี๋ยวให้คนก็แลกก่อน
แค่นี้
น่าน่าน่า
มีเด็กมาจนแล้วนู่นทีนี้ มีเด็กมากวน
ไม่มีแล้วนะย่าฟังโน้น
เด็กยังไปขึ้นในตรงนั้นต้องสามลูก
อ๋อมันน่าจะเลยมันมาโยนเราเลี้ยเลย
นอนรับกันตัวมาเรื่อยแน่
เหมือนกับหม่อมโป้งนะ
แล้วมาช่วยจังก็ได้ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวรับคนเดียว มา
ไหนวันไหนโตโน่อ่ะกูไม่ได้เจ้าว่านอนแล้วมึง
ไปช่วยหน้าของ
นี่เราไม่เหม็นหลักแต่นี่
โตนี่นะคุณไม่รู้จริงไม่เดี๋ยวเราพูดเล่นเลย
เออมันไหลว่าลาบอกว่าเนาะแต่ว่าไหนนี่ว่าเนี่ยเดี๋ยวมึงไปนี่เลี้ยมันแหละ
ได้อ่ะ
เออรู้
นี่คนหัวป้องกลากเลยพอแรงตึ้งอยู่ในปลายสี่เหลี่ยม
เออ
คนหัวป้องมันแรงตึ้ง
เราหลังเลยแล้วเราหลังเล่นเลยหลังซึ่งเล่นบ้านหลังนี่คนเลื่อนเดิน นุ่มเลยแบบนุ่มไม่ได้เป็นจริงซึ่งเราได้ดีแล้วกันรู้ว่า
ควันดีกาควันดี
หมดนี้ แล้วรู้ไม่แล้ว
ในกลองสี่เหลี่ยมมา
รู้เลยเลื่อนกูเนี่ยกูว่ามันหลายเอาได้ ไปนี่เลื่อนมันนั่นแหละ
กินมันไม่ดีเลยมันไม่ช่วยเลย
มันไม่น่ากินมันไม่น่ากิน
เออแบบนั้น สวัสดีค่ะ
ดีครับ ดีครับ ดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ ดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือลาพอดี
เดี๋ยวเชิญทานน้ำก่อนนะคะ เชิญทานน้ำเย็นๆก่อนค่ะ
กินน้ำก้อนนะคะ
นี่ก็ไปนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ไลฟ์สดได้แล้วครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดได้หนึ่งโพสต์แล้วครับเมื่อกี้ สวัสดีครับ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 
เราขึ้นแล้วนะคะ
ครับครับเดี๋ยวจะไลฟ์อีกโพสต์นะ
อันนี้ใจเล็กเหลือ
ชิมดูก่อน
อันนี้กี่มาบาท
จ้า
ใคร มาทอดลากไปทอดนะ
ลาแล้วลองทดลาได้นะคะ
ต้องลองทอดค่ะมาดีนี่แล้ว
100เจอนี่ตอนนี้
50 บาทจ้า
แวะเที่ยวแวะชม ของการล่องเรือชมบรรยากาศแม่น้ำเชียงใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านพระหัตถ์นะครับ บ้านพระหัตถ์ตำบลกาลเกต
เอาใส่รวมด้วย
ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ได้รับ
เรื่องใจร้อนนะคะ
ที่นี่เราก็มีของดีของชุมชนนะครับ ที่นี่เราก็มีแบรนด์สินค้าชื่อดัง
ไก่กะละเกตชิมได้ค่ะมีซ้ำ
เป็นแบรนด์การ
ขึ้นแล้วจ้าหลวงพ่อ
นะครับแบรนด์ที่ปั้นคืออย่างนี้มีการทำไก่ฝอยไก่สวรรค์นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวนะครับก็ได้มาเยี่ยมชม วันนี้เจอน้องสาวครับเจอน้องสาวเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นผู้นำ ในพื้นที่นะครับเป็นผู้นำชาวบ้านผู้นำชาวบ้านที่มารวมตัวรวมกลุ่มกันเพื่อผลักดันพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
แต่ทีนี้จะมีจุดเด่นก็คือมีไก่ฝอยเข้าไปนะคะซึ่งมันจะกินแล้วมันจะอร่อยกว่าปกติ ถ้าชาวพลูถ้าเรากินมากมันจะเป็นนิ่วในไตอะค่ะ ซึ่งมันจะต้องแก้โดยการกินโปรตีนเข้าไป
อันนี้50อันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรอนานไหมรอนานไหม
ปกติ
ปกตินะนี่
ครับได้เลยมันไม่อย่ามายุ่งกับผมแล้ว
นะครับข้องการลงเรือเชียงใหญ่นะครับลงเรือเชียงใหญ่นอกจากเราจะได้ชมบรรยากาศแม่น้ำเชียงใหญ่การท่องเที่ยวเชียงใหญ่เพื่อให้เกิดเป็นเรื่องของ
ถ้าไม่โดนล่านี่ไม่ยอมไม่กลับมา
เหนียวจังเหนียวจังมันไม่ได้โลกนี่อ๋อกินได้เลยค่ะ
ก้อนเย็นน้ำก้อนน้ำว่าน
กินดีดีดี
น้ำว่านนะครับมีน้ำว่านครับ
ดีดี
เอาน้อง
วิว
สวัสดีครับ
มีอะไรอีกครับมีอะไรอีกครับ
มีขนมลาการะเกดและไก่
เดี๋ยวชิมสดๆได้เลยค่ะ
และ เชิญ และถ้าอยากจะกินลาชุบไข่ต้องมากินถึงหน้ากระทะค่ะ
ตรงไหนครับน้องขวัญตรงไหนครับนำไปหน่อยครับนำไปหน่อยครับนำไปหน่อยนำไปหน่อยนำไปหน่อยคนนี้นะครับเป็นถือว่าเป็นยุวมัคคุเทศก์น้อยนะครับเป็นมัคคุเทศก์น้อยที่คอยรับนักท่องเที่ยวนะครับคอยแนะนำพื้นที่ของในหมู่บ้านนะครับว่ามีแหล่งท่องเที่ยวมีสินค้าอะไรบ้างเอาน้องขวัญช่วยบอกหน่อยครับมีอะไรบ้างแนะนำเลย
เมนูแนะนำว่าเป็น
แนะนำเลยว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันอ่ะ
มีกะละมี
เชิญทอดขนมลาค่ะ
เอาไก่ทอดลาป่ะ
มันจะกัน
เอาเลย
นี่ปะนี่ว่า
โอ้เดี๋ยวก็ดูก่อน
ผมตัวที่อาจารย์ยุ
ได้ มา
ไล่คนเล่ได้รู้ว่าที่นี่ก็มีด้านที่ท่องเที่ยว หลังก็ได้มาแล้วเลย
น้องเศร้านะครับน้องเศร้าคนนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นนักพัฒนาเป็นแกนนำของ อำเภอเชียงใหญ่ในเรื่องการท่องเที่ยวกับช่วยบอกคิดครับว่าเชียงใหญ่เรามีอะไรมั่งครับ
เรามีหลายอย่างนะคะเมื่อก่อนเรื่องการท่องเที่ยวกับเชียงใหญ่เนี่ยมันคนละแนวกันเลย
เอาใจ
ถ้าไม่ตั้งใจจะมานี่จะไม่มีใครมาเลยแต่ตอนนี้มันพัฒนาไปแล้วอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสค่ะที่การะเกดเราก็มีนะคะเป็นที่เห็นอยู่เนี่ยเราจะเป็นขนมลาโบราณ ซึ่งเราใช้กรรมวิธีโบราณแล้วก็ใช้น้ำตาลจากเวลากินแล้วเนี่ยค่ะจะรู้เลยว่าเนี่ยเป็นขนมลาโบราณที่มันไม่เหมือนกับเลยกับที่อื่นเลยค่ะอยากให้มาสัมผัสแล้วก็จะมีไก่กาลเกตเรามีเมนูเด็ดค่ะเป็นเมี่ยงคำไก่กาลเกต
อ๋อมีเมี่ยงคำกันนะ
ใช่ค่ะ
เมี่ยงคำอ๋อเมี่ยงคำนี้หน่อยเมี่ยงคำนี้ร้อยจานไล่กันนะมาเลยกินกันร้อยจานร้อยจาน
จะบอกว่าที่นี่ค่ะ มีเมี่ยงคำที่อร่อยที่สุดในโลกอยากให้มาชิม
เอาเป็นไม่ว่า
นี่นะครับคือของดีบ้านเรากับของดีบ้านเชียงใหญ่ครับที่รอ
ใส่ดีด้วยเนาะ
นักท่องเที่ยวนะครับรอทุกท่านมาร่วม
นี่วันหลังเราได้มากันแล้วนะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับเชิญชวนนะครับเชิญชวนชาวบ้านนะครับ
เออมาทดล่าเลย
ใหญ่นะครับ
แต่เดี๋ยวก็กินได้เลยล่าติดต่อ
นะครับบรรยากาศแม่น้ำเชียงใหญ่
ลังครับ
ชมวิถีชีวิตและที่สำคัญเป็นการรวมกลุ่มของแม่บ้านที่แข็งแรงครับการรวมกลุ่มของแม่บ้านริมน้ำที่แข็งแรงครับมันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
นินมานิน
เป็นการเชื่อมโยงเรื่องท่องเที่ยวในทางน้ำนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับ เราก็เชื่อว่าเรื่องท่องเที่ยวต่างๆกำลังจะ
นั่นเลย
นะครับสำคัญ
ปีกินรังคงไม่เป็น ไม่อยากกินทุกวัน
อันนี้เป็นจุดค่ายอะค่ะแบบเวลาเขาทำมาแต่ไม่จะเป็นเมี่ยงคำ
อันนั้นจุดแต่ได้นี่
เอาตอนนี้
เมียงเนี่ย
นี่กับไอ้นี่
อ๋อเมี่ยง50 บาท
นี่
รอจะสบายมา
ได้นะครับมาเมืองคอนมานอนเชียนนะครับมาเมืองคอนมานอนเชียนนะครับ
มาบ้านนู้น
เออมาไหนไหนกันมาถือให้มาเลยต้องช่วยชุมชน
ไม่มาแล้ว
วัวนี่นะ
วัวคือกันได้
ลูกมีใบย้อยไหม
อ๋อมึงมีเร็วตัว
เออกูเนี่ยกู
ไปย้อยไปย้อย